Happy Kids แกรนด์กายดีใจที่คุณได้เปิดดูคลิปนี้ เคยสงสัยไหมว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกของเราควรรู้วันนี้ เรามีปรัชญาชีวิต 20 ข้อที่คุณควรสอนลูกก่อนสายเกินไปหากคุณได้ดูได้ฟังแล้วชอบกดไลค์ให้เราได้เลยนะคะ ทักษะด้านภาษาเช่นอังกฤษและจีนสำคัญมาก เพราะเป็นกุญแจเปิดโอกาสทั้งงานดี และเครือข่ายใหม่ๆ วิชาอื่นๆ เช่น คณิตหรือวิทย์ไม่ต้องเก่งทุกอย่างแค่รู้พอใช้ในงานก็พอ เพราะโลกการทำงานวัดที่ผลงานจริงไม่ใช่แค่เกรดค่ะอาจไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญทุกด้าน เพียงแค่เรียนรู้ให้เพียงพอสำหรับการนำไปใช้ในงานหรือการพัฒนาตนเองก็เพียงพอ เพราะในโลกการทำงานจริงผลงาน และความสามารถที่พิสูจน์ได้คือสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เกรด หรือผลการเรียน ยกตัวอย่าง คุณบีได้เกรดปานกลาง GPA 2.75 แต่มีทักษะภาษาอังกฤษดีเยี่ยม สามารถทำงานกับชาวต่างชาติได้ และเข้าใจวัฒนธรรมระดับสากลทำให้ได้รับการโปรโมทเร็วกว่าเพื่อนร่วมงานเทคนิคสำหรับพ่อแม่ สนับสนุนให้ลูกเรียนรู้ภาษาผ่านวิธีที่สนุกเช่น การดูการ์ตูนสองภาษาฟังเพลงอ่านหนังสือ หรือเล่นเกมที่มีบทสนทนาภาษาอังกฤษ การทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นส่วน ที่ช่วยสร้างทักษะและประสบการณ์ที่ในตำรา ไม่สามารถมอบให้ได้การทำกิจกรรมเช่น การเข้าชมรมการร่วมงานมหาวิทยาลัย หรือการทำงานเป็นทีมในโปรเจกต์ต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างทักษะด้านการสื่อสาร ความเป็นผู้นำการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นทักษะที่นายจ้างในอนาคตให้ความสำคัญนอกจากนี้ การทำกิจกรรมยังช่วยให้เราได้ค้นพบความสนใจ และความสามารถของตัวเอง ช่วยสร้างเครือข่ายเพื่อนและผู้คนที่มีความคิดหลากหลาย 3. เลือกงานที่เราชอบนั้นใช่ เพราะงานที่เราหลงใหล จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขและเต็มใจ แต่ในขณะเดียวกันการเลือกอาชีพก็ต้องคำนึงว่าสามารถสร้างรายได้ที่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตหรือไม่ การยอมรับความเป็นจริง และมองหาความสมดุลระหว่างความชอบ และความจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญ อาจต้องปรับเปลี่ยนเป้าหมายเช่น เลือกงานที่เราชอบในระดับหนึ่งแต่ยังสามารถตอบโจทย์ด้านรายได้ และใช้เวลาว่างทำสิ่งที่รักควบคู่ไปด้วย ในวัยทำงานการเริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้เร็ว เพราะเงินออมในช่วงแรกมีเวลาให้เติบโต ยิ่งเริ่มเก็บเร็วยิ่งสะสมได้มากในระยะยาว โดยไม่ต้องพึ่งการออมก้อนใหญ่ในช่วงวัยที่ใกล้เกษียณนอกจากนี้การไม่มีหนี้สินเป็นชีวิตที่ช่วยลดความกดดันและความเครียดทางการเงินได้มาก หากคุณไม่มีภาระหนี้คุณจะมีอิสระในการใช้เงินสามารถใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น วางแผนอนาคตได้อย่างยืดหยุ่นและใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือชีวิตที่ไม่มีหนี้คือชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ตัวอย่างชีวิตที่ไม่มีหนี้ คุณเอใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ฟุ่มเฟือย เช่นซื้อรถยนต์ที่เกินกำลังหรือใช้บัตรเครดิตแบบขาดวินัย ผลคือเขามีเงินเหลือสำหรับการออมและการลงทุนทำให้มีความมั่นคงทางการเงิน 5. หาเป้าหมายในชีวิตให้เจอโดยเร็วที่สุด เพราะเป้าหมายเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ช่วยชี้นำในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาการทำงาน หรือการใช้ชีวิต เป้าหมายช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจนในการใช้พลังงานความพยายาม และทรัพยากรของคุณไปในทางที่มีความหมายการค้นหาเป้าหมายไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ในชั่วข้ามคืน แต่ยิ่งคุณเริ่มค้นหาตั้งแต่อายุอย่างน้อย คุณจะยิ่งมีเวลาและโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้ใกล้เป้าหมายมากขึ้น วิธีช่วยลูกค้นหาเป้าหมายในชีวิต 1. ถามคำถามที่สำคัญเช่น ลูกชอบทำอะไรที่สุด หรืออะไรที่ลูกทำแล้วรู้สึกมีความสุขและภูมิใจ 2. เริ่มจากตั้งเป้าหมายเล็กๆระยะสั้นๆ เช่นการเก็บเงินเพื่อซื้อของที่อยากได้การทำคะแนนสอบให้ดีขึ้น นี่เป็นเพียง 5 ข้อเริ่มต้นเท่านั้น คุณคิดว่าข้อไหนสำคัญที่สุด แชร์ในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์หรือกดซับเพื่อติดตามต่อได้คลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ